คุณเลดเฟสตัวละครสมมุติที่ถูกแต่งขึ้นมาโดยเหล่าผู้ใหญ่เขาเล่ากันว่าคุณเลดเฟสจะมาปรากฏตัวในตอนกลางคืนเพื่อมอบของขวัญให้กับเด็กที่ทำตัวดีแต่ว่าเรื่องเล่าของคุณเลดเฟสนั้นมันจะเรียบง่ายแบบนั้นจริงๆงั้นเหรอ Bad Parenting Story ที่หนึ่ง มีความเหมือนรายการทีวีเก่าๆนะครับคุณเลดเฟส เฮ้ยตกใจ อ๋อทำเหมือน stop motion เลยครับ แม่กลับมาสายอีกแล้วนะไม่เอานะลูกแม่งานยุ่งนะแต่วันนี้วันเกิดผมนะอ๋ออ๋อ แน่นอนสิแม่จำได้งั้นของขวัญผมอยู่ไหนอะ แม่ลืมครับ อ่าว่าแล้วลูกเคยได้ยินเรื่องราวของคุณเลดเฟสไหมในคืนวันเกิดถ้าเกิดเด็กทำตัวดีแล้วก็คุณเลดเฟสจะแอบเอาของขวัญมาให้ขณะที่เด็กกำลังนอนอยู่จริงเหรอจริงสิถ้าเกิดลูกอยากได้ของขวัญแล้วก็ลูกต้องรีบเข้านอนนะโอเคถ้างั้นผมไปเข้านอนแล้วนะแม่ ใครวะน่ะนี่กี่วันแล้วนะที่คุณกลับมาบ้านดึกแบบเนี้ยพอดีว่าฉันต้องทำงานและกะฉันก็เลิกดึกมาก โกหกนี่เธอยังคิดว่าฉันเป็นไอ้โง่อยู่แล้วไง โอ้โหแม่งก้มมาน่ากลัวจัดเฮ้ยเด็กเวรกลับห้องไปได้แล้วอย่ามาแอบฟังผู้ใหญ่คุยกันนะ โอเค ทำไมคุณพ่อกูเป็นอย่างนี้อ่ะโอเคปล่อยผู้หลักผู้ใหญ่เขาคุยกัน น่ากลัวจัดจัดกูบอกเลยน่ากลัวจัดปล่อยผู้ใหญ่เขาคุยกันแล้วกันผมเชื่อว่าจริงๆแล้วอะผู้ใหญ่นะครับเวลาเขาอยู่กันตัวๆเขาอาจจะสวีทหวานกันนะครับก็ต้องเคร่งขรึมนะครับทำให้เด็กแบบรู้สึกเหมือนกับว่าไม่เข้าไปยุ่งแต่แท้จริงแล้วอะเขาสามารถจะสวีทกันได้โอเคผมว่าน่าจะต้องนอนแหละครับ โอเค เสียงกล่อมครับ คุณเลดเฟสอย่างนั้นเหรอ อืม เสียงฟ้าผ่า เสียงเดิน หนักแน่น ขยับไม่ได้ นั่นใครอ่ะคุณพ่อเหรอ สวัสดีครับ อุ้ย อุ้ย คุณเลดเฟสเหรอคุณหน้าแดง อ๋อเอาของขวัญมาให้เหรอ อย่าบอกนะเอาของขวัญไปไว้ในตู้อะ แล้วกูก็ต้องไปเปิดตู้ แล้วก็จะโดนคุณเลดเฟสแกกอดเอานะสิ กับแต่คนที่สงสัยเด็กน้อยกับทิชชู่กล่องโอ้นั่น อะไรเอ่ย นี่มันหรือนี่คือของขวัญจากคุณเลดเฟสสวัสดีฉันชื่อรอนอ๋อตุ๊กตาพูดได้หรอฮะนายพูดได้เหรอเนี่ยตุ๊กตาใช่สิเพราะฉันถูกสร้างขึ้นโดยเวทมนต์ว่าแล้วนายก็ดูรูปร่างหน้าตาเหมือนฉันและยังชื่อเดียวกับฉันอีกถูกต้องแล้วล่ะเจ้านายของฉันสร้างขึ้นมาเพื่อเธอเลยนะแต่ว่าตรงคอนายมาดูหลวมๆนะมันโอเคแหละบางครั้งเจ้านายของฉันก็อาจจะทำผิดพลาดบ้างแต่ก็นับเป็นเรื่องเล็กน้อยนะเมื่อเทียบกับตุ๊กตาตัวอื่นๆแต่สิ่งสำคัญตอนนี้ก็คือว่าเธอกับฉันจะเป็นเพื่อนกันแสนดีฟังดูแจ๋วไปเลยว่าแล้วอยากเล่นอะไรกับฉันไหมเจ้านายของฉันน่าจะเก็บของเล่นไว้ในตู้เสื้อผ้านั่นนะไปเอาไหมฉันได้ไหม <laughs> อย่างที่กูคิดไว้ เอ๊ะประตูตู้มันติดเหรอรออีกรอบได้ไหม ฉันลองสุดแรงแล้วนะแต่ว่ายังเปิดไม่ออกเลยตุ๊กตาพูดว่าฉันหิวเอ๊ะนายเป็นตุ๊กตานะแล้วจะกินอะไรได้เหรอไม่นะคนที่กินต้องเป็นเธอแต่ว่าฉันสามารถรับรู้ถึงทุกสิ่งที่เธอกินได้เจ้านายของฉันได้เชื่อมประสาทสัมผัสและก็อารมณ์ของฉันเข้ากับเธอซึ่งฉันก็สามารถเข้าใจเธอได้ว้าวฟังดูสุดยอดไปเลย มึงมาเชื่อมกับกูตอนไหนวะแม่งโดนเชื่อมจิตเชื่อมวิญญาณเรียบร้อยกูว่าแม่งต้องจำจังหวะนี้แหละต้องมีใครโผล่มาเอาประตูปิดขอบคุณ แม่ไม่อยู่พ่อไม่อยู่ ประตูห้องพ่อเข้าไม่ได้โทรศัพท์เมื่อวานมันวางอ่ะมันจะไม่วางนะหรือผมแค่ไม่เห็น นั่นคือกระปุกอะไรกระปุกยาเหรอในนี้ ลูกคงจะมาอ่านโน้ตนี้ตอนบ่ายหนึ่งแล้วสินะใช่ไหมล่ะพ่อขี้เซาแม่เตรียมอาหารที่ลูกชอบใส่ไว้ในตู้เย็นนะลูกอย่าลืมเอามาอุ่นก่อนกินด้วยล่ะแล้วก็ช่วงหลังมานี้นะแม่เห็นว่าลูกไม่ค่อยจะกินข้าวเลยอ่ะลูกรู้ไหมแม่ก็ไม่ค่อยมีเวลาที่จะอยู่บ้านเหมือนกันเพราะงั้นลูกดูแลตัวเองด้วยนะอย่าทำให้แม่ต้องเป็นห่วงล่ะแล้วก็อย่าลืมนะกินข้าวเสร็จแล้วอ่ะก็อย่าลืมกินยานะจากแม่ของโปรดของเราเราถือบางอย่างอยู่แล้วกูจะวางยังไงอ่ะหรือว่าต้องวางตุ๊กตาอ้าวตุ๊กตาแม่งยืนด้วยตัวเองได้โคตรแชทมันทำบรรยากาศมันหลอนอยู่นะครับผมว่า กูอยู่ในมุมกัน เหมือนจะไม่ใช่ผี something ที่ไม่เข้าใจ งั้นเรามากินข้าวด้วยกันไหม แล้ววาง โอ้โหแม่งหันหลังด้วยนั่นของโปรดของเธอเหรออยากเห็นฉันไล่เวทมนต์ไหมใช่เอาเลยโอเคฉันทำให้ข้าวจานนี้มันไม่มีวันหมดทุกครั้งที่เธอกินหมดแล้วก็ข้าวในจานนี้จะกลับมาเต็มอีกครั้งหนึ่ง น่ากลัวอยู่นะ ว้าวสุดยอดไปเลยว่าแล้วนายทำอะไรได้อีกล่ะ อย่าถามอย่าถามคำถามไปเปิด อะไรอะไรอะไร ขวดเบียร์เหรอ เออเออเกิดเกิดอะไรขึ้นน่ะไม่รู้นะเธอลองเดาดูสิไม่นะนั่นขวดเบียร์ของพ่อพ่อต้องตีฉันแน่เลยหวังว่าเขาจะยังหลับอยู่นะพ่อเธองั้นเหรอไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะเจ้านายของฉันน่ะพาพ่อเธอไปแล้วเอ่อนายหมายความว่ายังไงอ่ะพ่อฉันอยู่ไหนอ่ะอย่างที่ฉันบอกเธอไงว่าเจ้านายของฉันน่ะพาพ่อเธอไปแล้วทำไมอ่ะเพราะว่าพ่อของเธอนะเป็นคนไม่ดีเขาว่านะชอบตีแล้วก็ตะคอกใส่เธอผู้ใหญ่แบบนั้นนะเจ้านายฉันจะพาตัวไปเพื่อปกป้องเด็กอย่างเธอแต่ฉันว่านี่มันมากเกินไปหน่อยนะพ่อฉันไม่สมควรต้องโดนอะไรแบบนั้นสิแต่เขาเป็นคนไม่ดีนะไม่ใช่ได้โปรดเธอปล่อยพ่อฉันไปฉันขอร้องก็ได้ก็ได้แต่เจ้านายฉันนะนะไม่ชอบแน่ๆแต่ว่าพ่อของเธอน่ะถูกพาตัวไปไกลมากแล้วนะเธอต้องใช้ทางลัดเพื่อจะไปช่วยพ่อเธอได้ทันเวลาบอกทางมาเลยทางลัดของเธอนะต้องไปทางตู้เสื้อผ้า <laughs> อยากให้กูเข้าตู้สุดๆต้องไปพาพ่อกลับมาทำไมไฟในห้องกูมันแดงๆวะนั่นอะไรวะน่ะอ๋อตุ๊กตาต้องมาตั้ง ชี้ด้วย กูว่าใช่ต้องใช่แน่ๆกูว่าโดนโดนแน่ๆทุกคนกัดฟันไว้นะครับมา นี่เธอยังเปิดไม่ได้อีกเหรอน่าผิดหวังจังเลยนะสงสัยเราคงต้องไปใช้ตู้เสื้อผ้าของพ่อแม่เธอแทนเธอควรจะรู้ไว้นะว่าตู้เสื้อผ้ามันทำงานเหมือนกับประตูมิติมันจะพาเธอไปยังที่เธออยากไปรวมไปถึงที่ที่พ่อของเธอถูกพาไปด้วยลองดูสิ <laughs> ที่ฉันอยากไปก็เหรองั้นมันก็เป็นประตูไปที่ไหนก็ได้ เราติด ไม่เห็นมีอะไรในนี้เลยอะโอ้ใช่ฉันลืมบอกไปมันต้องมีขั้นตอนสักหน่อยเพื่อที่จะเปิดใช้งานเจ้าทางลัดนี้เอาวิทยุของพ่อเธอมาวางไว้ข้างหน้าตู้เสื้อผ้าไม่ได้ให้ไปสักทีเว้ย ยืดเยื้อสุดๆวิทยุนะจะทำงานเหมือนปุ่มลิฟต์เธอเพียงต้องเลือกคลื่นความถี่ก่อนถ้าเกิดเธอเลือกคลื่นถูกแล้วก็ประตูจะเปิดออกและพาไปยังที่ที่เธออยากไป ถูกที่ยังอ่ะ โอ้ถูกไหมเนี่ยเหมือนว่าจะไม่ใช่นะรออีกรอบสิ มึงตัวดีไหมเนี่ยตุ๊กตาเหมือนจะไม่ใช่ตัวดีเลยอ่ะมันน่าจะหลอกล่อเรานะครับไป เฮ้ย ตัวอะไรวะ น่ากลัวจัดๆ ฉันว่านี่ถูกแล้วแหละเดินเข้าไปได้เลยนะฉันจะอยู่ที่นี่เองคอยดูแลบ้านให้ มึงกะแทนที่กูเลยนี่หว่า อุ้ย อุ้ย ไม่รู้ตรงนั้นมีอะไรแต่ผมว่าตรงนี้เหมือนจะมีสักสิ่ง อ๋อสิ่งมีชีวิต อุ้ยหน้าตาน่ารักด้วยว่าไงคือว่าผมมาตามหาพ่ออธิบายมาสิพ่อของผมชื่อว่าบรูซรอแป๊บนะในนี้มันมีบรูซหลายคนเลยนะพอจะระบุให้มันชัดเจนกว่านี้ได้ไหมว่าเป็นบรูซที่ดีหรือเป็นบรูซที่แย่น่ะคือพ่อของผมก็เป็นคนใจดีนะแค่ขี้โมโหนิดหน่อยงั้นแสดงว่าเป็นบรูซที่ไม่ดีสินะขอดูหน่อยสิ ก็ยังมีบรูซที่ไม่ดีอยู่หลายคนนะอธิบายให้ละเอียดหน่อยสิว่าเขาทำอะไรบ้างเขาก็ชอบตะคอกก็ยังมีข้อมูลไม่มากพอและบางครั้งเขาก็ตีผมแล้วก็ตบด้วยและ ทั้งหมดแล้วครับประตูอยู่ข้างหลังเธอนะ ฮะ อ๋อน่าจะไม่ใช่ตัวไม่ดีป่ะแมวไม่ใช่สัญลักษณ์หรือตัวแทนของความไม่ดีนี่ส่วนใหญ่แล้วก็หน้าตาดูน่ารักดีด้วยแล้วรถตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อล็อกล็อกตกใจ อะไรอ่ะเด็กๆเหรอปู้พวกเธอเป็นใครอ่ะก็เหมือนกับนายยังไงเล่าพวกเราก็เป็นเหล่าเด็กๆที่ออกตามหาพ่อแม่พวกเราอยู่ที่นี่พักนึงแล้วนะอยากมาเข้าร่วมกับเราหรือเปล่าเออขอโทษนะพอดีต้องรีบไปแล้วอ่ะโอเคก็ไว้เจอกันใหม่นะ เหมือนเด็กๆนะครับจะนั่ง อยู่ตรงนี้เหรอ เล่นหลุม หลุมที่ก็เหลี่ยมๆไม่ใช้ แปลกๆนิดหน่อย เด็กๆที่อยู่กองไฟเดินเหยียบไม่เป็นไร ไอเด็กคนนี้ปิดหน้าปิดตาหมายถึงผมยาวหรือมันใส่หมวกอยู่ครับไม่แน่ใจ แต่เด็กมากนะครับ เข้าประตูไปแล้วกันประตูข้างหลังเข้าได้ไหมไม่ได้เนาะโอเค ปะ อุ้ยทำไมนอนชักอย่างนั้นน่ะ นั่นพ่อกู พ่อขอร้องหยุดทำโทษผมที นี่ผมเองพ่อขอร้องหยุดทำโทษผมที ที่เขาทำอะไรกับพ่อ มาเร็วพ่อรีบกลับบ้านกันไม่งั้นเดี๋ยวคุณเลดเฟสจะมาพาเราไปทั้งคู่นะขอร้องหยุดทำโทษผมที อะไรอ่ะหันหลังไปต้องโดนแน่เลยอ่ะ แล้วทำยังไงอะพ่อคุณนอนชักอยู่ในโอดียังไงอะไรวะเนี่ย สเปล หมายถึงคาถาเหรอครับหรือหมายถึงสะกดมันมีสองความหมายนะครับให้ทำอะไรเว้ยเว้ยตกใจเชี่ยอะไรวะ อ๋อ อ๋อเราร่างคนใช่ไหม ตกใจหมดเลยกู อ๋อแม่มาเจอ เออแม่กูหน้าตาน่ากลัวมากเฮ้ยคอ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  คอ ยูสยูสเสียทียูส อ๋อตกใจเฮ้ลูกเป็นอะไรงั้นเหรอทำไมถึงไปซ่อนอยู่ในตู้เสื้อผ้าล่ะคุคุณเลดเฟสเขาพาตัวพ่อไป โอ้งั้นก็นับเป็นเรื่องดีนะสิไม่ผมไม่ได้ล้อเล่นนะแม่เรื่องมันยาวมากให้ผมเล่านะว่าแล้วตุ๊กตาของลูกที่ชื่อรอนน่ะเป็นยังไงบ้างเขาโอเคหรือเปล่าตุ๊กตาเหรอแม่รู้ได้ยังไงอ่ะ แน่นอนสิก็แม่รู้ก็ลูกไม่ได้กินยาของลูกในวันนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ลูกเห็นภาพหลอนถึงทุกครั้งที่ลูกเล่าเรื่องจะต่างกันไปแต่ประเด็นหลักๆก็จะเกี่ยวกับไอ้ตุ๊กตาโง่นะทุกครั้งเลยลูกจำครั้งที่แล้วไม่ได้เหรอ แม่ก็ไม่รู้นะว่ามีอะไรผิดปกติกับลูกแค่ไปนอนได้แล้วนะนี่มันเที่ยงคืนแล้ว เอ้า คือเกมมันเงียบจนหูดับจนหลอนมากเลยนะครับทุกอย่างมันแค่หลอนไป เสียงอะไรนะข้างในวะ ยายายากินไม่ได้ด้วยและอาหารวิเศษอ่ะ เอ๊ ตุ๊กตา ของเรา โอ้เอรอนแม่งลอยอยู่ละอย่าเข้ามานะมึงกูเป็นมวยนะดูยูโนมวยไทยไป ไป ล้มเลยกูมองใกล้ๆนึกว่าสควิดเวิร์ด <laughs> โอ้แม่กูพูดมาหลอนๆอีกแล้วเกิดอะไรขึ้นนะลูกรู้สึกดีขึ้นไหมลูกเออคุณเลดเฟสไม่เป็นไรจ้ะลูกพรุ่งนี้เดี๋ยวแม่จะลางานแล้วจะมาอยู่บ้านดูแลลูกนะจริงเหรอสัญญากับผมนะแม่แม่สัญญาคราวนี้ลูกกลับไปนอนได้แล้วนะครับแม่ โอ้ล็อกหัวละ เฮ้ยแม่เอ้ยแม่ผิดสัญญาอีกแล้ว มันยังอยู่อีกเหรอตุ๊กตารอนกูกลัวแล้วนะให้เต็มหัวเป็นขาวๆไว้ตุ๊กตารอนอ่ะ โอ้หน้าน่วม เกิดเกิดอะไรขึ้นกับนายอ่ะก็เจ้านายฉันอ่ะตีฉันซะเละเลยเขาอะนะไม่ชอบใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานอ๋อฉันต้องขอโทษด้วยนะเป็นความผิดฉันเองว่าแล้วนายเห็นไหมว่าแม่ฉันอยู่ไหนอ่ะอ๋อเจ้านายฉันน่ะพาตัวเธอไปเหมือนกัน อ้าวอะไรนะเพิ่งจะเมื่อกี้นี้เองฉันขอโทษด้วยที่ไม่อาจหยุดเขาได้เธอควรจะรีบหนีไปนะเพราะว่าเขาจะกลับมาพาตัวเธอไปด้วยไม่จะต้องช่วยแม่และก็ช่วยพ่อจะช่วยยังไงล่ะไม่เห็นเหรอว่าเขาทำอะไรกับฉัน โอ้ อะไรอ่ะ ฉันเจอนี่อยู่ในคุกของพ่อฉันคิดว่าเจ้านี่น่าจะช่วยในการปราบเขาได้นั่นมันคาถาที่ใช้ในการปราบคุณเลดเฟสเร็วเข้าต้องรีบไปเข้าไปตู้เสื้อผ้าเพื่อตามหาว่าแม่ถูกพาไปไหนตุ๊กตากลายเป็นฝั่งดีเฉยกูหลงเข้าใจว่ามึงไม่ดีมาตั้งนานเข้าไปเลยเฮ้เฮ้เจอไหม อ้าวคุณแมวไม่อยู่อ่ะไม่อยู่แล้วบรรยากาศโอ้ บรรยากาศวังเวงสุดๆเด็กๆทำอะไรกันอ่ะเด็กๆฮัลโหลแอบมองอะไรกันก็ไม่รู้นะครับที่หลังประตูบานนั้น เสียงสะอื้น ตุ๊กตารอนมาอยู่นี่ เร็วเข้าโยนเจ้ากระถานั้นเข้าไปแล้วก็หลบ โยนเข้าไป แล้วก็หลบ หลบหลบละหลบละไปหลบโน่นเลยใช่ไหม take cover หลบหลบ หลบละ บึ้ม อ้าวไม่ได้บึ้มเหรอ นั่นคือคุณเลดเฟสใช่ไหม คุณหน้าแดง อืม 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 พวกมึงจะไม่ช่วยอะไรกูหน่อยเหรอรอนฉันทำยังไงดีเปิดประตูเหรอฮาว ฮาว เอ้าละละละไม่ ไม่น่าหนอให้ออกเหรอถ้าออกก็ออกเกมมันเส้นตรงดีนะแต่แบบออกเลยเหรอไม่พาแม่ก่อนเหรอแม่กูสะอื้นอยู่นะเมื่อกี้นี้น่ากลัวจะจัดไปละมันหมอน กลับมาละไอรอน โอ้ไอรอนกูไม่เลยไม่นะรอนไม่เกิดอะไรขึ้นกับนายน่ะเจ้านายของฉันถูกปราบแล้วเวทมนต์ที่เขาไล่กับฉันก็จางหายไปเหมือนกันงั้นนายจะหายตัวไปงั้นเหรออย่าห่วงนะนี่เป็นสิ่งฉันต้องการอยู่แล้วเธอควรจะออกไปข้างนอกแล้วก็ไปหาพ่อแม่เธอนะ ตุ๊กตากลายเป็นตัวดีเฉยเลยโยพ่อแม่ กลับมายังจุดเริ่มต้นอย่างนั้นเหรอ พ่อ แม่ พ่อกับแม่เป็นอิสระแล้ว อ้าว นี่แกมีชู้ใช่ไหมฮะก็อย่างที่ฉันบอกไงว่าฉันงานยุ่ง โกหกนี่เธอเลือกจะทิ้งครอบครัวไปหาผู้ชายคนอื่นใช่ไหมนี่เธอไม่อายเหรอที่ต้องโกหกต่อหน้าลูกน่ะและที่คุณล่ะคุณคิดว่าคุณดีกว่าฉันมากนักเหรอไงคุณเอาแต่อยู่บ้านทำตัวเป็นปลิงดูดเงินผลาญเงินทั้งปีอย่างคุณเราจะเป็นพ่อแบบไหนไม่ว่าฉันจะทำอะไรก็ช่างมาเป็นงานของฉันและสิ่งที่ฉันทำก็ยังเอาเงินมาเลี้ยงลูกได้และถึงคุณจะคิดว่าฉันเป็นคุณโสแต่คนอย่างคุณน่ะก็ยังต่ำตมกว่าฉันเสียอีก โอ้ยถ้าพูดอีกคำหนึ่งนะเดี๋ยวคุณกับฉันน่ะเราได้หย่ากันแน่ใครสักคนหนึ่งก็ต้องย้ายออกไปจากบ้านนี้ถ้าเกิดคุณยังจะอยู่บ้านนี้แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันพาลูกฉันออกไปเองจะไปไหนอ่ะอยู่นี่นะ อ้าว อ้าว อ้าวเรียบร้อยแม่กูทำทุกอย่างเพื่อหาเงินในขณะที่พ่อทำตัวเป็นปลิงกินเหล้าแล้วก็ตบตี สันขวานจริงๆแล้วกูจะต้องยังไงล่ะทีนี้ คุณคุณฮะกระดกหนึ่ง ต้องสามครั้ง กระดกสอง กระดกสาม แตก อ๋อ ที่เป็นคุณเลดเฟสหน้าแดงก็คือเพราะกินเหล้าเหรอฉันจะไม่ยอมให้เรื่องนี้เกิดขึ้น อ๋อเสียงเดินคือเสียงนี้เหรอ อ๋อเสียงเดินคือเสียงนี้ และสเปลที่ว่าล่ะ เวทมนต์ที่ว่า ตู้เข้าได้ไหม ตู้เข้าไม่ได้ มันต้องไปทำอะไรเชี่ยๆแน่เลยอะโอ้ my god นั่นอะไรอะ นั่นอะไรอะ อะไรอะ บีบคอเราเหรอ What What ระวังนะอย่านะ รุนแรงมาก YouTube ไม่ชอบนะ เรียบร้อย หรือว่าที่ตู้มันติด ไม่ไม่ไม่นี่มันต้องไม่จริงฉันขอโทษจริงๆนะรอน ตู้เสื้อผ้าของเธอน่ะเชื่อว่าตอนนี้เธอน่าจะเปิดมันได้แล้ว เราได้เห็นความจริงแล้วสินะ อ่าแชท นี่คือฉันเหรอทำไมฉันถึงไม่รู้เลยกับเรื่องนี้เลยล่ะเธอรู้มาตลอดแหละเพราะฉันคือส่วนตระหนักรู้ของเธอยังไงล่ะเธอพยายามที่จะปิดบังและก็ปฏิเสธและเธอก็เริ่มแต่งเรื่องขึ้นมาเพื่อจะทำให้ตัวเธอเองรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับพ่อเพราะงั้นฉันก็เลยพยายามที่จะพาเธอกลับมาสู่ความเป็นจริงฉันพยายามมาหลายครั้งในหลายๆวิธีเพื่อช่วยให้เธอต้องยอมรับความเป็นจริงและทุกครั้งที่ฉันพลาดเดาสิว่าเกิดอะไรขึ้นติ๊กตอกแล้วก็บูมความทรงจำทั้งหมดจะหายไปเธอจะตื่นขึ้นมาอีกครั้งณจุดเริ่มต้นกลับไปยังคืนที่พ่อฆ่าเธองั้นฉันตายมานานขนาดไหนแล้วสิบสี่วันมันนานขนาดนั้นเลยงั้นเหรอแล้วเกิดอะไรขึ้นกับพ่อแม่ฉันล่ะถ้าเป็นเรื่องของพ่อเธอแล้วก็ตอนนี้เขาก็ไปซ่อนตัวอยู่ในโรงแรมถูกๆนะ อืม โอ้ อ๋อก็เลยนอนแข็งกันนะนะ แล้วก็หลอนทุกครั้งใช่ไหม ว่าเรากลับไปหลอกเหรอ กลับบ้านกับผมสิพ่อ อ๋อที่เราอย่างนี้เพราะเราคอหัก แม่พยายามใบ้แล้วใช่ไหมแต่เราไม่รู้ งั้นแล้วเรื่องของแม่ล่ะแม่ยังมาเจอฉันบ้างไหมแม่ยังมองเห็นฉันไหมแน่นอนพวกแม่ต้องกลับบ้านมาตอนกลางคืนแต่ถ้าเกิดไปตอนกลางวัน คือยังไงหรอแม่เป็นคนพูดนะลูก ก็ออกตามหาเหรอ โอ้โอ้เชด อ๋อคือเรื่องราวในคืนนั้นแม่ไม่รู้กว่าจะกลับมาก็เช้าแล้วใช่ไหมคุณพอจะมีเบาะแสเกี่ยวกับที่ที่สามีคุณไปซ่อนอยู่ไหมอืมไม่มีไม่รู้เลย เหมือนคุณจะทำอะไรตกนะคุณผู้หญิง นั่นมันอะไรอ่ะ เป็นนามบัตรของโรงแรมแต่ฉันว่าไม่ใช่ของฉันนะ อ๋อ เราในรูปของวิญญาณไปเอานามบัตรโรงแรมมาเป็นการที่เขียนว่าสเปลเหมือนกับ เขาเรียกว่าคาถาในการ จัดการเรื่องราวทั้งหมดเหรออ๋อ Killer Father Arrest นะครับ คุณพ่อที่เป็นฆาตกร ถูกจับกุม แล้วก็มีการสวด ทำพิธีทางศาสนา ว่ากันไปพ่อโดนจับ เราก็อยู่ตรงนี้ รับรู้ความจริง ตระหนักรู้ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ อืม อ๋อเด็กๆสินะ มาชวนเราไปเล่นด้วย อ่า อ่า โอ้ เข้มอยู่นะเข้มปัดเลยอะ ตามชื่อเกมนะครับ Bad Parenting ไอเด็กนั่นมันนั่งที่ไฟเหรอ แป๊บนึงนะ ตู้เสื้อผ้า รถท้ายรถด้วยนะที่ไฟในหลุม แสดงว่าทุกคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ต่างกับกูเลยอะดิเราเราถูกไปหมกตู้ เด็กคนนั้นถูกหมก ที่ท้ายรถ อันนั้นถูกหมกที่กองไฟ นี่ถูกหมกไว้ในหลุมโอ้เชิด โอ้เชิด มันก็ มันก็ <laughs> เจ็บปวดรวดร้าวอยู่นะ คุณเลดเฟสเรื่องราวของสิ่งที่จะมามอบของขวัญให้กับเด็กดีอาจจะเป็นแค่แต่งขึ้นมาในคืนก่อนที่เราจะตายหรือเปล่าครับเราเลยจำว่าคุณเลดเฟสอาจจะเป็นอย่างนั้นแต่แสดงว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาสิบสี่วันแล้วนะครับสมองส่วนตระหนักรู้หรือว่าจิตส่วนตระหนักรู้พยายามมาเตือนเรานะครับโดยมันรูปแบบอื่นๆอาจจะมาแล้วหลายร้อยรูปแบบแต่รูปแบบสุดท้ายที่เลือกจะมาคือมาในรูปแบบของตุ๊กตารอนในการบอกเรื่องราวยากมากๆให้ง่ายที่สุดให้เด็กคนหนึ่งเดินตามได้พยายามหลอกให้เราเปิดตู้หลายรอบจริงๆถ้าเกิดเกมแบบเราเปิดตู้ตั้งแต่แรกอะตึ๊กๆเปิดอะเกมจบอะนะแต่เหมือนกับด้วยเหตุผลบางอย่าง ผมว่าตัวเราอะมันมีส่วนที่ลึกอยู่ข้างในที่แบบ เปิดได้แต่ไม่เปิดเขย่าแต่เอาไม่ออกก็แบบอ่ะเปิดตู้ไม่ได้งั้นฉันต้องค่อยๆตะล่อมนายนี่นะฉันมาดีนะฉันมีเวทมนต์ฉันสามารถเสกข้าวให้นายได้เอามาสิเรามาเล่นกันเราไปเล่นกันในตู้ดีกว่าเอาพ่อนายหายไปหรอเราไปตามดีกว่านะแม่นายหายไปด้วยเราไปตามกันดีกว่าโอ้ตู้ใช้ไม่ได้งั้นไปตู้นั้นละกันเปิดดูสิเขาพยายามจะชี้นำเราแบบสุดๆนะครับเพื่อให้เราแบบได้ตื่นรู้ว่าความเป็นจริงมันคืออะไร ค่อนข้างเข้มปัดอยู่นะแสดงว่าสิบสี่วันที่ผ่านมามีส่วนหนึ่งที่ผมเห็นเราคุยกับตุ๊กตาแล้วผมงงๆว่าเอ้าแล้วที่แม่ก็ยังเจอฉันอยู่ปกติตุ๊กตาก็เลยบอกว่าแม่ปกติจะมาเจอเราตอนคืนก็จะเจอเราเหมือนกับเป็นผีใช่ไหมครับเหมือนเป็นแค่ตัวเป็นคนธรรมดาเป็นเด็กธรรมดาแต่พอเป็นกลางวันอยู่บ้านแล้ว เราหายไปพอตามหาเราจริงๆกับปรากฏว่าเราอยู่ในนี้ครับความจริงเลยปรากฏใช่ไหมตอนที่แม่ยื่นคำขาดว่าไม่คุณกับฉันเราสักคนต้องออกไปจากบ้านนี้คิดว่าคืนนั้นพ่อควรจะออกไปเลยแม่ก็แบบกลับมาเจอเราตอนกลางคืนว่าไงลูกโน่นนี่นั่นก็ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันมาตลอดจนกระทั่งวันหนึ่งที่อยู่บ้าน ลูกหายไปเพราะเราเป็นผีคงออกมากลางวันไม่ได้ใช่ไหมครับพอเปิดดูความจริงก็ปรากฏระหว่างนั้นพ่อไปหนีอยู่สักที่แล้ว เราก็เลยไปตามหลอกหลอนเอานามบัตรมาคืนให้เรื่องราวก็เลยเคลียร์พ่ออยู่บ้านไม่ทำงานทำการเป็นปลิงดูดเลือดดูดเนื้อนะครับนะเกาะเมียกิน ซ้อมเมียซ้อมลูกตีเละเทะในคืนที่ยื่นคำขาดก็ตัดสินใจทำเรื่องที่โง่เง่าที่สุดขึ้นมานับว่าเป็นเกมที่ เหมือนจะนำเสนอแค่ความน่ากลัวแต่กลับลึกซึ้งกว่าที่คิดไว้จนขมปิดขมปีเลยทีเดียวเชียวก็เรื่องราวที่ผมคิดว่าน่าจะเป็นแบบนั้นหรือคุณคิดว่ามันเป็นแบบไหนหรือว่าจริงๆเรื่องราวมันจะเป็นยังไงเรามาคุยกันนะครับดูจบแล้วชอบกันฝากกดไลค์นะครับไม่ได้อยากบอกอยากคุยอย่างที่บอกกันด้านล่างตามสบายถ้ายังไม่ได้กดซับฝากกดกันถ้าคลิปเพื่อนชอบแชร์เพื่อนดูได้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปไปแล้วครับสวัสดีสวัสดีเจอกันครับ